นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ หลังฝนตกค่ะ เสียงนก เสียงกบเต็มไปหมด ตรงนี้หญ้ายังสูงนะคะ เพราะว่ายังวนมาตัดไม่ถึง ตัดตรงช่วงนู้นก่อนค่ะ ที่เห็นโล่งๆเตียนๆนะคะ ฝนตกๆทำอะไรไม่ค่อยได้ก็เดินดูค่ะ แต่กลางวันน่ะก็ตัดหญ้าฝนไม่ตก แดดไม่ร้อน ตัดหญ้าได้ น้ำเต็มบ่อค่ะ ผิดหูผิดตาไปเยอะเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนเป็นที่นาโล่งๆ ตอนนี้ก็คลึ้มเป็นป่าคลึ้มไปเลย โซนนี้จะเป็นกล้วยหอมทั้งนั้นเลยค่ะ และนี่ค่ะผลผลิต กล้วยหอม นี่ก็กล้วยหอมค่ะ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ฝนยังลงพรำๆอยู่นะคะเนี่ย เดินเล่นค่ะวันนี้ไม่มีอะไร ปลา วันก่อนเอาแหนแดง ลงค่ะ ประมาณ1กระแป๋ง แป๊บเดียวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่เคยลง เหมือนไม่เคยเอาแหนแดงลงไว้ เรียบ นี่คือกล้วยน้ำว้านะคะ ที่ปลูกไว้ค่ะ กับตะไคร้นะคะ นี่คือฝรั่งที่เหลือไว้แค่ไม่กี่ต้นค่ะ กิมจู ยังห่อไม่หมดด้วยซ้ำ นะคะ ตรงนี้เป็นโซนไม้ป่าค่ะ 3ต้นนี้ นี่นะคะ ต้นนี้1นี่คือส้มเขียวหวานค่ะ 2แต่ต้นนี้สภาพไงเป็นงี้ แสดงว่า เขาทาบมาจากมะกรูดหรือเปล่า ไม่เป็นไร เราไม่ว่ากัน ถ้าเกิด พร้อมเมื่อไหร่ก็ บำรุงนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกอะไรอย่างเงี้ย ก็รอเขาพร้อม พร้อมเมื่อไหร่เขาจะให้ผลผลิตเราก็เมื่อนั้น นี่คือกระท้อนนะคะ ปุยฝ้ายค่ะ ต้นเดียวพอ เพราะต้นใหญ่ มีหลายต้นเดี๋ยวห่อไม่ไหว เพราะกระท้อนนี่ถ้าเกิดไม่ห่อก็ไม่ได้กินเหมือนกันค่ะ แปลงผัก ที่ทำ ยังไม่ได้เริ่มค่ะ เพราะว่าผักยังอยู่ในถาดเพาะอยู่ อันนี้คือลำไยพวงทองค่ะ รอ ดูพิลึกพิลึก แต่ว่า เดี๋ยวพยายามจะบำรุงเขาอะค่ะ ให้ชมบรรยากาศ ตอนเย็น ไม่มีอะไรทำตอนเย็น หมดแรงค่ะ กลางวันตัดหญ้า ดูไผ่ก็ยังไม่ได้ตัด ครึ้มเชียว ไม่ต้องเปิดเพลงค่ะ ข้างบ้านเผื่อแผ่ ตอนเย็นก็จะเป็นบ้านนี้ค่ะ เพลงลูกทุ่ง ส่วนตอนเช้าก็อีกบ้านหนึ่งเป็นเพลงลูกกรุง ไหนเอ่ยไอ อ๋อ นี่ นิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง นี่คือ แตกยอดมาหน่อยแล้วนะคะ แตกยอดมาหน่อยแล้ว นี่คือขิงค่ะ ที่เรามาลงไว้ จริงๆอ่ะเขาก็น่าจะชอบดินแบบค่อนข้างจะเป็นดินทรายนิดๆนะคะ แต่ว่าที่เรามันก็จะเป็นดินเหนียว เพราะอย่างว่าใช้เวลาหน่อย นี่คือน้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าหนัง เป็นคนชอบกินน้อยหน่าหนัง เอ้ย เออ ใช่ น้อยหน่าหนัง ตอนแรกอ่ะเขาแบบ แกลนมากเลยเนี่ย ใสขึ้นใสขึ้นเยอะเลยค่ะ ตอนแรกแกลนเหมือนจะ แบบไม่ค่อยโต ตอนนี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ มีลูกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แต่ก็ได้ทานแล้วด้วย นี่ก็เหมือนกันค่ะ ตอนแรกก็เหมือนไม่ค่อยโต ใช้ระยะเวลาค่ะ และนี่ก็คือต้นยางนานะคะ ต้นยางนาที่เบี้ยเขา กระเด็นมาแล้วเขาก็ ขึ้นเองค่ะ อันนี้ก็ปล่อยไป แต่ถ้าแบบว่ามัน ไปอยู่ในใกล้โซนเสาไฟอะไรเงี้ย เราก็จะเอาออก ย้ายไปปลูกที่อื่นซะ พาชมค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ จะให้ดูนี่คือกาแฟค่ะ โรบัสต้า อันนี้ยังแกลนๆแค่ๆอยู่ตายไปก็หลายต้น ปลูกเอาสนุกค่ะ เขารอดแล้วก็มีเมล็ดให้เรา ก็ดีใจ แต่ว่าก็มีต้นทางนี้นะคะ ที่เขาแบบเหมือนงามขึ้นแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือกาแฟนะคะ งามขึ้นแล้ว นี่ก็เริ่มแล้ว เมื่อก่อนก็แกลน แกลนเหมือนจะตายอะค่ะ นี่ก็งามขึ้นแล้วค่ะ กาแฟ โรบัสต้า โอเค พาชม เนื่องในตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ ทุเรียน โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ